สวัสดีครับ อยู่กับผม Boy Excavator นะครับ โอ้โห นี่นะฮะ วันที่เรารอคอยนะครับ FC หลายๆท่านว่า เอ้ย พี่บอย เมื่อไรจะใส่บุ้งกีสักทีนะ เยอะผ่านมา 3 เดือนครึ่งนะครับ กับภารกิจแยกหินนะครับ อยู่ที่ กับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับ ปลูกทุเรียนอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอสอยดาวบานตามูลนะฮะ300 ไร่นะครับ ก็มาดูสภาพบุ้งกีนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใส่แล้วจะตักดินถูกไหมนะฮะ เพราะว่าเราใส่หัวแยกไป3 เดือนก็3 เดือนครึ่งนะครับ 3 เดือนจะเข้า4 เดือนแล้วมั้งนะครับ FC บอกเบื่อแล้วพี่บอยแยกหินหนวกหูเหลือเกินนะ เมื่อไรจะใส่บุ้งกีสักที สนิมขึ้นเลยนะครับ ก็ดูสภาพร่องรอยนะฮะความเสียหายจากงานหินนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ บางทีนี่เราจะเก่งขนาดไหน แต่ว่าความผิดพลาดมันก็มีนะฮะ ก็กระจก แตกไปนะครับ กระจกเดิมที่มากับรถแตกไปแล้วนะครับ อันนี้กระจกใหม่กระจกใหม่ก็เป็นรอยอีกแล้ว นะครับ แล้วก็ พวกนี้นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นรอยจากหินนะครับ รอยจากที่เราแยกหินแล้วก็เด็นโดนนะครับจะเป็นจุดๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวล้างน่าจะเห็นเลยแหละนะฮะเดี๋ยวสีมาพ่น มันกระเด็นนะกระเด็นมาโดนแล้วก็เป็นรอยจุดๆ แล้วก็ ร่องรอยจาก ความเสียหายของหินนะงานแปลงนี้นะ นี่นะครับ จะเป็นรอย หินกระเด็นโดน นี่ อันนี้หินกระเด็นโดนนะครับ แล้วก็ตอนนี้หินโดนระเบิดนะระเบิด ขนาด เดินออกไปห่างขนาดนี้ยังโดนระเบิดอีกนะ ที่เขาระเบิดหินแล้วมันกระเด็นมาใส่ ตรงนี้จุดนึง แค่นี้แหละครับ3 เดือนครึ่ง กับงานหิน ตูดก็ไม่มีรอยถลอกอะไรนะ แล้วก็มีโซ่นะครับ โซ่ค่อนข้างที่จะ เวลาเราแยกหินแล้วมัน รถมันทำงานกับหินนะใบแท็กมันต้องประมาณ 40-60 เซนนะครับ แต่นี่เป็นใบแท็ก 80 เซนมันก็เลยแบบ เวลาเดินบนหินแล้วมันก็เลยแบบ ไม่เสมอมันก็เลยแบบ บิดไปบิดมาเนี่ยมันก็เลยเวลาเดินอ่ะมันค่อนข้างที่จะ เสียงดังอีโดดอีโดดนะฮะไม่เหมือนตอนที่ ยังไม่ได้ทำงานหินมันเดินตบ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 นะครับ ตูดก็ปกติดีนะครับ หิน โซ่ ก็กำลัง ถอด สากกระเบือก็เปลี่ยนไป2 อัน ดูเลยเวลาใส่เดี๋ยวคอยดูใส่แล้วทำงานแล้วผิดเลยผิดปกติเลยเพราะว่าหัวแยกมันหนัก หัวแยกหนักประมาณ2ตันกับ3ตันแหละนะฮะแต่บุงกีเบา บุงกีเบากว่าหัวแยกประมาณบุงกีประมาณตันนึง ไม่ถึงด้วยมั้ง ตันนึงแต่หัวแยกประมาณ2ตันกว่า หนัก แล้วก็มีไม่มีอะไรแล้วนะครับมีน็อตเดี๋ยวไล่ขันน็อต ทีหลังนะครับ อย่างมาตอนที่เอามาจากบริษัท จากศูนย์รถแรกๆนะและแยกหินครั้งแรกเนี่ย รวมหมดเลยพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยรวมหมดเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำยาล็อกเกลียวมาให้นะครับอันนี้ฝากไปถึงบริษัทได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะติดลายแยกมาจากศูนย์นะครับกรุณาใส่ น้ำยาล็อกเกลียวให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแยกหินครั้งแรกโอ้ยน็อตหลุดเช็ดหมดเลยไอ้ที่ลายแยกนะกับลายแยกอะนะครับ เขาไม่ได้ล็อกเกลียวมาให้ผมก็เลยต้องไล่ขันออกมาแล้วก็ไล่เอาน้ำยาล็อกเกลียวแล้วก็อยู่เลยอยู่ยาวมาถึงตอนนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นภารกิจแยกหินครั้งที่2นะครับของเจ้า CAT323GC New Logo นะครับแต่งานแปลงนี้ใหญ่ยาวเลยนะฮะ3 เดือนครึ่ง เกือบ4 เดือนนะครับกับภารกิจแยกหิน โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันนะครับว่าเสร็จแปลงนี้เราจะไปลงงานขุดสระกันที่ไหนต่อนะครับ FC นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแล้วก็ YouTube ให้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ